เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Line Rangers ผมวันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าผมโปรหรือไม่ในลูกบาศก์ครับผม ผมบอกไว้เลยครับว่าผมไม่ได้โปร ผมได้ทำการลบเกมโหลดใหม่เรียบร้อยนะครับผม ลบเกมโหลดใหม่เป็นยังไงก็เป็นการคล้ายๆกับการลบเกมอะ เฮ้ยไม่รู้จะแพ้ไหมนี่ โอ้อัดคลิปเล่นลูกบาศก์หน้า เห็นไหมครับผลเกมก็ไม่แตกต่างเลย จากเดิม มันก็เหมือนเดิมเป๊ะเดะทุกอย่างเลย ให้พายุหน่อย เฮ้ยอันฟองเซไปอยู่ด้านในได้ไงวะ เห็นไหมครับผลเกมก็เหมือนเดิม ง่ายๆ แต่เสียทีแหลกซิบหาย เอ้ย เอ้นี่วะเอ้ยจบยังจบยังเอ้ยจบยังเอ้ยเอ้ย จบยัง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  จบดิ ถ้าใครจะให้ผมสุ่มกาซ่า ของอีเวนต์นี้แต่ผมว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะแต่ตัวนั้นไม่ใส่เกียร์อัพตันตี140,000โคตรโหด ถ้าใครจะให้ผมสุ่มกาซ่าอีเวนต์นี้ ขอ20ไลค์ครับ20ไลค์ครับ แล้วผมจะคลิปสุ่มให้ดู นะ20ไลค์คงไม่มากมายอะไร ใช่ปะ หรือว่ามากวะช่างมันเถอะ นะ กิวเดี๋ยวเราค่อยตีให้ดูครับผมเราตีไปแล้ว เอออัพยังเหรอ อยากอยู่ก็อยู่ได้ครับตามสบาย ตามอัธยาศัยครับ ตัวนี้ตายแล้ว ตีให้ดูดีไหม ก็อยากนะ ตัวนี้ได้อะไรอ่ะ ขอเป็นโล่แล้วกันนะ เป็นโล่ครับไม่มี ตัวไหนได้โล่ เอาตัวนั้น ตัวได้โล่มันหมดแล้ว ตัวได้โล่หมดแล้วแล้ว เอาตัวนี้ไหม ไว้เหรอ ไม่น่าไหวหรือเปล่าไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ช่างมันเถอะ นะ ไอบอลล่ะ เอาเป็นว่าตีตัว ไม่ตีดีไหมช่างมันเถอะนะ ตีแล้วกันนะตีให้ดูครับ ตีให้ดู ตีให้ดูครับตีให้ดู ไม่ใช่ให้ดูการตีครับผม ให้บอกว่าตีให้ดู ตายไหมฮะไม่น่าตายนะ สำหรับผมผมคิดว่าไม่น่าตาย เพราะว่าผมมันกาก ใช่ไหม ไม่น่าตายครับผม เลือดลดยังอุ้ยเหลือ18แล้วตอนไหนวะ ไม่ตาย ตายไม่ตาย ไม่ตายจริงด้วยครับ เอาตายเฉย เอาเฮ้ย เจอไรเฟิล2นัดตึกตึกใส่อะ ใครอยากเข้ากิวผมเข้าได้ครับผม บอกและบอกว่าตามอัธยาศัยครับผมไม่ได้ของ6ดาวว่าแล้วเอาได้ เฮ้ยแว่นฟีนิกซ์เว้ย กิวใกล้ไปอัพยังครับ อยากเข้าก็เข้าครับผม นี่ฮะเมื่อกี้ได้อะไรมา เดี๋ยว ทำไมอันนี้ความสามารถดีกว่าเยอะวะ แต่อันนี้เลือดเยอะเฉยๆอะ แค่เลือดเยอะไม่ต้องการ มันแค่เลือดเยอะ โอ้โหความสามารถแบบแตกต่างมากเลย โคตรแตกต่าง ได้ประมาณวิวหนึ่ง เอาเลย อันนี้ โอเคต้องรอหมวกอีกหนึ่งอันนะผม รอหมวก ใช่รอหมวก หรือว่าใช้7รูบี้ตีดีไหม ไม่ เสียเยอะแล้ว เดี๋ยวเกาะไม่มี มีแต่พลังซีวี โอ้เลือด500,000ทำอะไรดี อ่ะ งั้นก็ขอ20ไลค์นะครับ ถ้าจะให้เปิดกาชาครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ปิดละ